ก็สวัสดีทุกคนนะคะ มาพบกับช่อง JNT Channel อีกแล้ว ก็คือห่างหายกันไปนานเลย ก็หายเป็นเดือนเลยอะเพราะว่าคิดคอนเทนต์ไม่ออก ก็จะลงอะไรดีคิดคอนเทนต์ไม่ออก ตอนนี้ก็คือคิดคอนเทนต์ออกแล้วนะคะ ก็คือพ่อกับแม่ไม่อยู่บ้านนะ เราจะต้องทำ challenge ทำความสะอาดบ้าน จน เอ้ย ทำความสะอาดบ้าน ต้องรีบทำความสะอาดบ้านเลย ก็คือเดี๋ยวเราก็จะเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่นะคะ ว่าบ้านว่าลูกทำความสะอาดบ้านนะ แบบ ลูกมีน้ำใจทำความสะอาดบ้านอะ แล้วพ่อแม่ก็จะร้องไห้ซึ้งหรือเปล่า ก็คือตอนนี้คือบ้าน คือบ้านโคตรรกเลย คือบ้านไม่สะอาดเลยอะมีขี้ฝุ่น มีโอ้โห โซฟาเละ โต๊ะก็เละ เดี๋ยวจะถ่ายบ้านรอบๆให้ดูนะคะ ว่ามันรกแค่ไหน นี่ก็คือ บ้านของหอมเอง JNT Channel ก็คือ อุ้ยนี่ซิมบ้าอยู่ข้างนอกนึกว่าฝนตก แล้วก็โต๊ะกับข้าวนะคะโต๊ะกินข้าวก็คือแบบเละเทะไปหมดเลยอะ
หิวแบบนี้ลองท้อง
โอ้ห้าร้อยเลยเหรอแพงไปอ่ะสองร้อยได้ปะ
ไม่แพงหรอกนะ
ส่วนจานนี้นะคะ ก็ต้องเอาไปไว้หลังบ้าน ตอนนี้นะคะเราก็เอาจานไปไว้หลังบ้านเรียบร้อยแล้ว เออ ต่อไปจัดโต๊ะ โต๊ะกินข้าวเสร็จแล้ว กวาดพื้นเสร็จแล้ว ต่อไปก็ จัดโซฟา เละเทะมาก
คนที่รวยพอแล้วโดนจับได้น่าอายกว่าสิ
ทุกคนคืองงมาก เสร็จแล้วก็ไม่ได้กิน พ่อกินขาไก่แล้วก็ไม่เอา
ฉันก็มีเรื่องจะบอกเหมือนกัน แต่ว่าแกพูดก่อนเลย เออจำสมัยเรียนได้ไหมที่เราคุยกันไว้ว่าถ้าแกมีแฟนอ่ะจะพามาเปิดตัว อย่าบอก แกมีแฟนเป็นคนแรกของกลุ่มเลยอะ ใช่ ฉันก็คบมาสักพักแล้วแหละวันนี้ก็เลยชวนมาด้วยกะว่าจะมาทำความรู้จักกันอ่ะ อืมดีใจด้วยนะฟ้า เออคือว่าเรื่องที่ฉันจะบอกก็คือ ฉันมีแฟนแล้วนะ แล้ววันเนี้ยก็จะ ไม่เป็นไรนะปอ เดี๋ยวแกก็มีคนมาจีบเองแหละ
เสร็จเรียบร้อย
ว่าแต่ทำไมพวกคุณเดินมาพร้อมกันล่ะคะ
อ๋อ พอดีว่าผมบังเอิญเจอ
ตอนนี้นะคะแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วจัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้ดู
คุณไปทำธุระกับแม่ไม่ใช่เหรอ
คือว่าปอเขาชวนผมมาทานข้าวอ่ะ ผมก็เลยออกมา
ก็จะประมาณนี้นะคะ
แล้ว ปอเขาไม่ให้ผมบอกคุณ
ก็คือ ตอนนี้คือนานมาก ตอนนี้คือห้าทุ่มและห้าทุ่มตรงและ ก็คิดว่า โทรหาวิดีโอเลยดีกว่า แล้วก็โชว์ให้เขาดูว่า เราทำความสะอาดบ้านแล้วนะ เพราะว่าตอนอยู่บ้านอะไม่เคยทำความสะอาดบ้านเลย เพิ่งทำวันนี้ครั้งแรกในชีวิต ว้าว พ่อ อุ๊ย กินถึงไหนแล้ว
กินใกล้เสร็จแล้วลูก
จะบอกว่า เห็นอะไรแตกต่างในภาพไหม สวยไหม
แป๊บนึงครับ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเนี่ย
ลูกจัดบ้านครั้งแรก
อะไรนะ
ลูกจัดบ้านครั้งแรกในชีวิต
โอเคเก่งมาก
สะอาดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปดูของจริงโอเคแค่นี้แหละลูกอาบน้ำไป
จะบอกว่าพ่อเดี๋ยวพ่อบอกว่าเดี๋ยวกลับมาดูของจริง ก็คือเห็นแล้วแหละ แต่ยังเห็นไม่ค่อยชัด เมื่อกี้พ่อทำหน้ายิ้มแหละแบบเยี่ยมเก่งมาก ลูกจัดบ้านครั้งแรกในชีวิต ไปแล้ว บ๊ายบาย ถ้าอยากให้ทำอะไรอีก คอนเทนต์อะไรอีก คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย บ๊ายบาย